ราชาลูกหนังทั่วโลกขอเสนอ 5 ดีลต้องลุ้นลิเวอร์พูลจ่อสะสางซื้อขายก่อนตลาดปิด 1 กันยายนลิเวอร์พูลยังไม่หยุดเสริมทัพหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกล่าสุดจ่อเคลียร์ 5 ดีลสำคัญทั้งขาเข้า อย่างอเล็กซานเดอร์อีซัก มาร์คเกฮีและขาออกเบนโดคอสตาซิมิคาส ฮาวิเอลเลียตก่อนตลาดนักเตะปิดตัว 1 กันยายนนี้ แฟนหงส์รอติดตามลุ้นย้ายเข้าออกแบบไฟลุกหลังคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกมาครองเป็นผลสำเร็จลิเวอร์พูลสร้างความฮือฮาทุ่มเงินครั้งใหญ่เซ็นสัญญากับนักเตะใหม่หลายรายในจำนวนนี้ประกอบไปด้วยจอร์จี้ มาบรัสวิลลี่ที่ถูกจองตัวเอาไว้ก่อนแล้วรวมถึงเจเรมี่ ฟริมปง ฟลอเรียน เวียร์ตซ์ มิลอช เคอร์เคส และอูโก้ เอกิติเก้ขณะเดียวกันอาร์เนอร์ สล็อตกุนซือดัตขายนักเตะออกไปหลายรายไม่ว่าจะเป็นเทรนอเล็กซานเดอร์โน เจเรลคอนซาควีวินเคเลเฮอร์ ลุยส์ ดิอาซและดาวินนูนเยสอย่างไรก็ดีหงแดงยังไม่มีท่าทีว่าจะหยุดช้อปปิ้งก่อนปิดตลาดแถมพวกเขาอาจขายนักเตะทิ้งเพิ่มเช่นกันโดยเชื่อว่าน่าจะมีอีก 5 ดีลที่รอการสะสางก่อนผ่านพ้นวันที่ 1 กันยายน ขาเข้าอเล็กซานเดอร์อีซักมีการเก็งกันว่าสุดท้ายแล้วลิเวอร์พูลจะได้กองหน้าทีมนิวคาสเซิลมาร่วมชายคาสมใจเนื่องจากนักเตะในทุกวันนี้มี power ล้นฟ้าแม้จะมีสัญญากับต้นสังกัดก็ตามหลังประกาศไม่เล่นให้สาลิกาดงเอ็ดดี้ฮาวนายใหญ่เดอะแม็กพายยอมรับตามตรงว่าไม่อาจคุมสถานการณ์ได้เนื่องจากนักเตะไม่มีใจให้กับทีมและเขาไม่ต้องการใช้บริการนักเตะที่ไม่มีความเป็นมืออาชีพเช่นกันฉะนั้นแล้วมันจึงขึ้นอยู่กับว่าสุดท้ายแล้ว2สโมสรจะตกลงค่าตัวนักเตะกันได้ที่เม็ดเงินเท่าไหร่จะสูงถึง150ล้านปอนด์อย่างที่ทีมอีสานยื่นคำขาดหรือไม่หลังจากพวกเขาปัดข้อเสนอ110ล้านปอนด์จากถิ่นแอนฟิลด์ไปแล้ว และที่สำคัญมันเหมือนเป็นเรื่องบังเอิญที่ทั้งสองทีมจะต่อกรกันในเกมพรีเมียร์ลีกในถิ่นของนิวคาสเซิลวันที่ 25 สิงหาคมด้วยจึงทำให้เชื่อว่าจะมีการเจรจากันอย่างจริงจังหลังจบเกมและน่าจะได้ข้อสรุปว่าเรดแมชชีนจะได้ตัวเป้าหมายในราคามหาศาลแค่ไหน มาร์คเกฮีหลังโชว์ฟอร์มได้ไม่น่าประทับใจในเกมเปิดซีซั่นนัดเปิดบ้านชนะบอร์นมัธ 4-2 ลิเวอร์พูลก็ตกเป็นข่าวกับเกฮีอย่างถี่ยิบขึ้นมาทันทีเป็นเพราะว่ากองหลังของเรดแมชชีนแลดูไม่น่าไว้วางใจสักเท่าไหร่โดยเฉพาะสภาพร่างกายและอายุอานามของเฟอร์กิล ฟาน ไดค์ที่เริ่มอยู่ในช่วงขาลงอีกทั้งอิบราฮิมา โกนาเต้ยังไม่ได้ต่อสัญญาใหม่และสามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัวในซัมเมอร์หน้าจึงทำให้หงแดงชายตามองกองหลังทีมคริสตัลพาเลซที่มีใจให้กับทีมแชมป์พรีเมียร์ลีกเช่นกัน และแม้แชมป์ FA ครับจะไม่คิดอยากปล่อยนักเตะคนสำคัญแต่เชื่อว่าลิเวอร์พูลจะเจรจาดีลนี้ได้ง่ายกว่าอีซักแถมเผลอๆอาจปิดดีลสตาร์ทีมชาติอังกฤษได้ในอีกวันสองวันนี้ด้วยซ้ำขาออกเบนโดกตัวรุกทีมชาติสกอตแลนด์วัย 19 ปีมีแววย้ายทีมมากที่สุดในข่ายนี้เนื่องจากสัปดาห์ก่อนมีการยืนยันว่าเขาตกลงที่จะเซ็นสัญญากับบอร์นมัธแล้วด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ฉะนั้นแล้วขั้นตอนต่อไปคือการรอแถลงข่าวอย่างเป็นทางการเท่านั้นว่าเขาจะลงน้ำหมึกกับเดอะเชอรี่กี่ปีหลังผ่านขั้นตอนของการตรวจร่างกายหลังถูกดึงมาจากเซลติกในปี 2022 โดกได้ลงสนามให้เรดแมชชีนแค่ 3 เกมเท่านั้นและถูกปล่อยให้มิดเดิลสโบยืมไปใช้งานในซีซั่นที่ผ่านมา คอสตาส ซีมิคาสแรกทีเดียวแอนดรู โรเบิร์ตสันน่าจะเป็นแบ็กซ้ายที่ย้ายออกจากแอนฟิลด์หลังจากลิเวอร์พูลคว้าเคอร์เคสมาร่วมทีม ขณะเดียวกันแบ็กซ้ายทีมชาติสกอตแลนด์ตกเป็นที่หมายปองของแอตเลติโกมาดริดโดยสตาร์ชาววิสกี้แสดงท่าพร้อมย้ายไปหากินในลาลิก้าเช่นกัน แต่สุดท้ายทีมตราหมีไม่พร้อมจ่ายค่าตัวนักเตะตามที่ถูกร้องขอ หลังจากดีลล่มโรเบิร์ตสันประกาศรับใช้ลิเวอร์พูลต่อในซีซั่นหน้า และทำให้หวยตกมาที่ซิมิคาสที่น่าจะโดนโละทิ้งแทนก่อนปิดตลาด มีการเผยว่าดาวเตะทีมชาติกรีซได้รับความสนใจจากหลายทีมทั้งฟอเรสต์ ลีด บาเลนเซีย และลีวจึงเชื่อว่าสตาร์วัย 29 ปีจะต้องเก็บข้าวของย้ายออกจากเรดแมชชีนไม่ว่าจะด้วยสัญญายืมตัว หรือว่าย้ายขาด ฮาวิเอลเลียตเป็นอีกรายที่น่าจะต้องอำลาสโมสรเพื่อเพิ่มโอกาสถูกพิจารณาเรียกตัวไปติดทีมชาติอังกฤษชุดใหญ่ทำศึกฟุตบอลโลก 2026 ตามที่เจ้าตัววาดหวัง แน่นอนว่ากองกลางร่างเล็กเคยปฏิเสธข้อเสนอของหลายทีมไปก่อนแล้ว เนื่องจากยังรักที่ค้าแข่งกับลิเวอร์พูลต่อไป แต่ในเมื่อซัมเมอร์นี้สล็อตเสริมทัพในแนวรุกเพิ่มขึ้น จึงทำให้โอกาสลงสนามของเขาตีบตันลงไปอีก หลังเปิดใจว่าอาจต้องย้ายสโมสรเพื่ออนาคตเอลเลียตก็มีข่าวกับอาร์เบไลป์ซิกอย่างหนักแต่ถึงตอนนี้ดูเหมือนข่าวจะเงียบลงไปจึงอาจต้องจับตาดูกันต่อว่ากองกลางวัย 22 ปีจะยินดีย้ายไปเล่นในบุนเดสลีกาหรือเปล่า เนื่องจากหลายทีมในพรีเมียร์ลีกพร้อมอ้าแขนต้อนรับเข้าสู่สโมสรเช่นกัน เจมส์ เพียสจากเดียติกรายงานว่าแม้ว่าเฟเดโก เคียซ่าจะมีเส้นทางการค้าแข้งที่ยากลำบากนับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมกับสโมสรลิเวอร์พูลแต่ผู้คนรอบตัวเขาไม่เคยปล่อยให้เขาต้องเดินอย่างเดียวดายทั้งทีมต่างชื่นชมวิธีการรับมือกับความยากลำบากของเฟเดโก เคียซ่านับตั้งแต่ย้ายมาร่วมทีมลิเวอร์พูลโดยวิธีที่เขาถูกรุมล้อมและได้รับการสนับสนุนจากเพื่อนร่วมทีม ทีมงานสตาฟโค้ชและเฮดโค้ชของทีมก็เป็นสิ่งที่น่าทึ่งเช่นกัน และนี่คือปัจจัยหนึ่งที่สำคัญที่ทำให้เคียซ่านั้นอยากที่จะสู้ต่อไปอีกครั้ง แม้ว่าก่อนหน้านี้อาจจะมีโอกาสที่จะย้ายออกไปจากทีมในซัมเมอร์นี้ แต่ท้ายที่สุดแล้วดูเหมือนว่าเขาน่าจะเลือกที่จะอยู่ต่อด้วยแรงสนับสนุนจากทุกๆคนในสโมสร และที่สำคัญแฟนบอลหงแดงทุกๆคน ทั้งนี้เคียซ่ามีความสนิทสนมกันทุกๆคนภายในสโมสร แต่จะมีเพื่อนสนิทด้วยไม่กี่คน และนั่นก็คืออลิสัน เบเกอร์ อเล็กซิส แม็ค อัลลิสเตอร์ และวาตารุ เอนโด ซึ่งเขาสนิทกับ 3 คนนี้มากเป็นพิเศษเท่านั้น ฟาบิโซ โรมาโนเชื่อว่าถึงเวลาแล้วที่เฟเดโก เคียซ่าจะฉายแสงของเขาเพื่อทีมลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ เคียซ่ากลายเป็นฮีโร่ของทีมหงแดงในเกมที่เปิดรังแอนฟิลด์เอาชนะบอร์นมัธไปด้วยสกอร์ 4-2 เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา โดยเกมนี้ลิเวอร์พูลดูเหมือนจะเข้าตาจนหลังจากออกนำก่อนถึง 2 ประตู แต่มาเจอทีเด็ดของอองตวนเซเมนโยถึง 2 ประตูทำให้ไล่มาเสมอ 2-2 จนนาทีที่ 82 ของเกม เคียซ่าถูกส่งลงมาเพื่อทำการสนับสนุนแนวรุก และเจ้าตัวอยู่ในสนามเพียงแค่ 6 นาที ก็ยิงประตูขึ้นนำ 3-2 เพื่อพาทีมสู่แสงแห่งชัยชนะ ก่อนที่โมฮาเหม็ด ซาลาห์จะมายิงประตูตอกฝาลงในนาทีที่ 90+4 เพื่อย้ำชัยชนะได้ในที่สุด เคียซ่ากำลังแสดงให้เห็นถึงคุณภาพของเขาซึ่งประตูที่เขาทำได้นั้นมันเป็นประตูที่สำคัญของทีมลิเวอร์พูลอย่างมากแต่มันไม่ใช่แค่เรื่องของประตูคุณเห็นได้เลยว่าเฟเดริโกแตกต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงในแง่ของสภาพร่างกายเขาอยู่ในสภาพร่างกายที่ยอดเยี่ยมแล้วและตอนนี้เขาก็มีความสุขที่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลต่อไป VAR พลาดอดีตเปาชี้เซเนซี่ควรแดงต้นเกมหงเดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตเปาพรีเมียร์ลีกวิจารณ์ VAR ผิดพลาดไม่ให้เปาดูจอแจกใบแดงมาโกสเซเนซี่กองหลังบอร์นมัธข้อหาแฮนด์บอลต้นเกมเปิดสนามบุกพ่ายลิเวอร์พูล 4-2 เดอร์มอตกาลาเกอร์อดีตเปาพรีเมียร์ลีกวิจารณ์ VAR ผิดพลาดไม่ให้เปาดูจอแจกใบแดงมาโกสเซเนซี่กองหลังบอร์นมัธข้อหาแฮนด์บอลต้นเกมเปิดสนามบุกพ่ายลิเวอร์พูล 4-2 พรีเมียร์ลีกเมื่อวันศุกร์มีจังหวะปัญหาตั้งแต่ 13 นาทีอูโก้ เอกิติเก้กองหน้าหงแดงกำลังหลุดเดี่ยวจากครึ่งสนามแต่บอลไปโดนมือเซเนซี่แอนโทนีเทเลอร์ผู้ตัดสินหลักไม่ว่าอะไรและไมเคิลโอลิเวอร์ในห้อง VAR ให้เหตุผลไม่ใช่จังหวะแฮนด์บอลชัดเจนพอและไม่เข้าข่ายขัดขวางการทำประตู VAR ตัดสินเร็วเกินไปผมคิดว่าเขาดูภาพช้าไม่ครบทุกส่วนกาลาเกอร์ผู้แขวนนกหวีดเมื่อปี 2007 แสดงทัศนะในรายการวันจันทร์ช่องสกายสปอร์ต เขาเห็นบอลเด้งจากเข่าเซเนซี่ไปโดนศอกแต่เขาไม่ได้ดูจังหวะปัดบอลครั้งที่ 2 ถ้า VAR ส่งผู้ตัดสินไปดูจอข้างสนามเขาคงไล่เซเนซี่ออกเพราะเอกิติเก้กำลังจะหลุดไปแล้วมีคำถามว่ามันใกล้ประตูพอหรือไม่แต่นั่นคือกองหน้าระดับท็อปหากเทเลอร์ได้ดูจอข้างสนามเซเนซี่จะโดนไล่ออกมันคือความผิดพลาดแต่โชคดีที่ไม่ส่งผลตัดสินแพ้ชนะ กาลาเกอร์ยังวิเคราะห์จังหวะปัญหาในบิ๊กแมตช์ประจำเกมวีคอาร์เซนอลบุกเฉือนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 1-0 แต่ไม่พบข้อผิดพลาดในจังหวะประตูบาเยนดีไม่ได้โดนทำฟาวล์แม้แต่น้อยเขาเป็นฝ่ายเอามือเกี่ยวคู่แข่งด้วยซ้ำกาลาเกอร์เพิ่มเติมจังหวะซาเลบาสกัดใส่คุนย่าผมไม่มั่นใจว่ามันคือจุดโทษเมื่อผู้ตัดสินในสนามไม่เป่าแล้ว VAR จะไม่แทรกแซงจังหวะแบบนี้ แฟนหงเหยียดผิวได้ประกันบวกห้ามเข้าสนามบอลตำรวจเมอร์ซี่ไซด์เปิดเผยว่าได้มีคำสั่งห้ามชายแฟนบอลลิเวอร์พูลที่เหยียดผิวอองตวนเซเมนโยปีกของบอร์นมัธไม่ให้เข้าสนามฟุตบอลทั่วประเทศอังกฤษระหว่างการประกันตัวเหตุการณ์ดังกล่าวเกิดขึ้นระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกที่แอนฟิลด์เมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาซึ่งเกมต้องหยุดชั่วขณะในนาทีที่ 29 หลังจากเซเมนโยแจ้งกรรมการว่าถูกแฟนบอลรายหนึ่งเหยียดชายวัย 47 ปีถูกเชิญออกจากสนามและถูกจับกุมเมื่อวันเสาร์ซึ่งตำรวจแจ้งว่าเขาได้รับการประกันตัวและโดนแบนจากสนามฟุตบอลระหว่างการสอบสวนแถลงการระบุว่าเราสามารถยืนยันได้ว่าชายคนหนึ่งได้รับการประกันตัวแบบมีเงื่อนไขหลังจากเขาถูกจับภายหลังรายงานว่ามีการเหยียดผิวโดยตรงใส่อองตวนเซเมนโยนักเตะของบอร์นมัธชายวัย 47 ปีจากลิเวอร์พูลถูกจับกุมเมื่อวันที่ 16 สิงหาคมเนื่องจากต้องสงสัยว่ามีการเหยียดผิวในที่สาธารณะตอนนี้เขาได้รับการประกันตัวแบบมีเงื่อนไขซึ่งรวมถึงการไม่เข้าไปในเกมการแข่งขันฟุตบอลทุกนัดในสหราชอาณาจักรและไม่ให้เข้าใกล้สนามฟุตบอลในระยะ 1 ไมล์การสืบสวนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งอยู่ระหว่างเกมพรีเมียร์ลีกระหว่างลิเวอร์พูลกับบอร์นมัธที่แอนฟิลด์เมื่อวันที่ 15 สิงหาคมยังคงดำเนินต่อไปและเรายังทำงานใกล้ชิดกับสโมสร ยามาลเบอร์1โลกเปิดโผท็อป 10 นักเตะค่าตัวแพงสุดปี 2025 10 อันดับนักเตะค่าตัวประเมินสูงสุดในโลกปี 2025 1 ลามินยามาลจากบาร์ซ่า 200 ล้านยูโร 2 จูดเบลลิงแฮมจากเรอัลมาดริด 180 ล้านยูโร 2 คาเลียน เอ็มบัปเป้จากเรอัลมาดริด 180 ล้านยูโร 2 ร่วมเออร์ลิงฮาแลนด์จากแมนซิตี้ 180 ล้านยูโร 5 วินิซุสจูเนียร์จากเรอัลมาดริด 170 ล้านยูโร 6 บุคโยซาก้าจากอาร์เซนอล 150 ล้านยูโร 7 เปดี้จากบาร์ซ่า 140 ล้านยูโร 7 ร่วมฟลอเรียน เวียร์ตซ์จากลิเวอร์พูล 140 ล้านยูโร 7 ร่วมจามาโมซิล่าจากบาเยิร์น 140 ล้านยูโร 10 เฟเดโก วาเวเดจากเรอัลมาดริด 130 ล้านยูโร หากชอบใจคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ